ก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ ช่วงนี้คุณผู้ชมอาจจะได้เห็นฉากนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ถ้าใครได้ดูอนิเมะในช่วงนี้นะครับ ผมก็จะเห็นฉากนี้เต็มไปหมดนะครับ เป็นมีมเลยก็ว่าได้นะครับ ฉาก garou slide เนี่ยนะครับผมผมบอกเลยแม่งโคตรเท่เลย แม่งทำให้แบบวงการอนิเมะต้องสั่นสะเทือนนะครับ ฉากนี้ผมบอกเลยว่าแบบ แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วผมบอกเลยให้นะคุณผู้ชม ถ้าไม่มีฉากนี้นะครับ เราจะไม่ได้เล่นเกมเกมนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าเกมอะไรครับ ผมบอกเลยว่าแบบต้องขอบคุณฉากนี้มากนะ ที่ทำให้เรานะครับผมได้เล่นเกมเกมนี้ฮะ <laughs> มันมันคือเกมนี้ครับผม garou Slide Simulator นะครับ แล้วมันมีแบบ เป็นจริงเป็นจังเลยดูฮะนี่มัน มันมีสกอร์ มันมีคนเล่นจริงๆครับ แบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับ เป็นคนเล่นไป สามพันแปดร้อย วิเลยนะครับผม เกมเดี๋ยวเป็นไงไปดูฮะ ผมบอกเลยว่าแบบต้องขอบคุณ ทางบันไดนะครับผมที่ทำให้เราได้เล่นเกมเกมนี้นะครับ ถ้าฉากนั้นมันไม่ดังเนี่ย เราไม่ได้เล่นนะครับ เกมเกมนี้ผมบอกไว้ก่อนนะฮะ เนี่ยครับ แล้วเสียงแม่งดังไปไหนเนี่ย เกมแม่งโคตรมันเนี่ยคุณผู้ชม ดู ดูโอ้โหต้องแบบสไลด์หลบหินนะฮะ ดูครับ แต่อย่างน้อยมันมีแบบเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นควันนะ สังเกต garou ดีๆฮะเห็นปะ เดี๋ยวดูดิผมจะเล่นได้ถึงกี่วิครับ โอ้โหเป็นโคตรมันนะ แต่ไม่อยากจะเชื่อเกมแบบมันเองเทียบไม่ติดอะผมบอกเลย <laughs> ต้องหลบใส่ตะมาคิดว่าไงวะ ไอ Game of the Year เว้ยเกมเนี้ยนะฮะ แล้วเพลงอย่างมันนะ โอ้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 โหโดนไซตามะต่อยกูหายไปสองหลอดเลยเนี่ย ทำอะไรครับยังได้อยู่ครับ ตอนนี้สามสิบห้าวิแล้วไปครับ ไปครับ garou slide ไปครับ garou slide ไปครับโอ้โหสไลด์หลบหินไปอย่างเท่ฮะจังหวะนี้ ดูดีครับไซตามะมาทางไหนฮะ สี่สิบหกสี่สิบหกวิแล้วฮะตอนนี้โอ้โห กูเล่นเหี้ยอะไรอยู่วะได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะแล้วเพลง มันมันทำลูปไปได้อะเพลงอะทำไมมันต้องตัดแล้วขึ้นใหม่วะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โห น่าเสียดายครับนะฮะได้ไปหกสิบสี่วินะครับชื่อเราเขียนชื่อไว้นะครับ เป็นที่ประจักษ์ว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้เล่นเกมเกมนี้นะครับ ก็เกมก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมถ้าใครอยากลองเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับคือแบบมาระบายฮะคือเป็นการ์ตูนที่ผมรักมากนะ One Punch Man เนี่ยแต่ แต่ นะนะครับทีมงานก็ เต็มที่แหละก็เต็มที่แล้วนะผมก็เต็มที่จริงๆนะครับเขาเต็มที่แบบสุดสุดความสามารถแล้วนะครับก็ ก็ ก็นะครับเขาเต็มที่แล้วครับเขาเต็มที่แล้วนะฮะเขาแบบทำเต็มที่แล้วครับ ไอ้กาโลกูก็นะครับอย่าไปว่าอะไรทีมงานเขาเลยครับเขาก็นะเต็มที่แล้วครับ ถ้าจะว่าจริงนะครับต้องไปว่าไอ้บันไดนะครับเพราะว่าเขาให้งบ เจ ที Staff เนี่ยมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับจากที่ผมไปสืบอะไรมาแล้วผมก็ไม่รู้ข่าวจริงข่าวปลอมนะครับก็ลองดูดูเอานะครับสำหรับผมก็นะได้แค่เสียใจนะครับแต่ทำอะไรไม่ได้ โอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้แล้วผมถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ One Punch Man season สามของเราแล้วผมสำหรับวันนี้ Happy Day ทุกคนนะแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย